พ่อค้าเขมรทรามจัดค่ะ หลอกตายายขายข้าว 4 บาท สุดท้ายเทนัดปล่อยเน่าข้างทางค่ะ จากคลิปต่างๆก่อนหน้านี้นะคะที่เราเคยได้นำเสนอไปคุณผู้ชม ว่าชาวนาเขมรเนี่ยเขาเครียดกันอย่างหนักมาก เนื่องจากว่าราคาข้าวตกต่ำลงอย่างมาก มันสวนทางกับราคาของต้นทุนปลูกข้าวที่สูงขึ้น เนื่องจากว่าการปิดด่านด้วย ส่งผลให้เขมรเนี่ยส่งออกข้าวไม่ได้ค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะนำเสนอเรื่องชาวนาเขมรที่ขายข้าวไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องขนกลับไปทิ้งที่บ้าน ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เธอบ่นว่าลำบากลำบนปลูกข้าวมาตั้งนาน ได้ราคาไม่ถึงกิโลละ 4 บาท สุดท้ายต้องขนกลับไปทิ้งเอาเองอีกต่างหาก เพราะว่าไม่มีใครมาซื้อ จะสงสารก็สงสารไม่ลงค่ะ เพราะว่าเป็นคนเขมร ไปชมคลิปเธอกันสักหน่อยค่ะ
មើលស្រូវមើលស្រូវលហាច់លហេដកទៅផ្ទះវិញហើយនេះខំធ្វើស្រែអង្គក់អង្គក់ថ្លៃជីថ្លៃអុយលហាច់លហេស្រូវ1គីឡូ1000 1គីឡូ900មានអ្នកទីនេះដកទៅផ្ទះហើយនេះថាពីវេទនានេះមើលច្រូតគ្រប់តែគ្នាក៏តែយកស្រូវទៅណាអស់បងប្អូនអើយដកទូដកកណូតផងណាថ្លៃម៉ាស៊ីនច្រូតថ្លៃអុយទៀតបងប្អូនអើយវេទនាណាស់នេះនៅខាងស្រុកពួកខេត្តសៀមរាបយើងខាងឃុំល្វាណាបងប្អូននេះស្រូវលហាច់លហេដកទៅវិញហើយនេះដកទៅផ្ទះទៅចាក់ហាលគោលើគ្នានេះឯងរត់តែតង់ហាលមិនបាន។
นอกจากนี้นะคะยังมีอีกเคสที่ต้องบอกว่าแก่ขนาดนี้แล้วเขมรกันเองมันยังทำได้ลงคอคุณผู้ชม มีพ่อค้านะมาหลอกว่าจะซื้อข้าวที่เป็นตายายเขมร สุดท้ายคนที่ซื้อที่เป็นพ่อค้าข้าวเนี่ยบิดนัดค่ะไม่มารับข้าวแล้วก็ไม่จ่ายเงิน ปล่อยตากับยายรอเก้อยกมือไหว้ร้องไห้ลงโซเชียลค่ะ โดยเรื่องนี้ค่ะเพจกรุงเทพวันนี้ได้โพสต์เอาไว้พร้อมข้อความระบุบอกว่าวันนี้เนี่ยวันที่ 6 นะคะ ที่จังหวัดพระวิหาร ตากับยายชาวเขมรกราบขอร้องให้พ่อค้ามาช่วยซื้อข้าวด้วย ตากไว้ 6 วันแล้ว มีพ่อค้าบางคนบอกว่าจะซื้อกิโลละ 500 เรียวหรือว่า 4 บาท แต่ก็ไม่มาซื้อไม่เอา กราบขอร้องมาช่วยซื้อข้าวด้วย แฮชแท็กเขมรมาถึงจุดที่กราบพ่อค้าให้มาช่วยซื้อข้าวแล้วหรอค่ะ
ស្រូវនេះច្រូត នឹង 6ថ្ងៃហើយ
ចូល នេះ 6ថ្ងៃហើយ
មួយថ្ងៃហើយហើយ
អ្នកទិញឲ្យមកតែមិនលឺទិញទេឲ្យ តម្លៃ
មិនលឺ ទិញ
500មិនលឺទិញថាយកឬមិនយក
តម្លៃ
អត់ដឹងទេ
500ហើយគេមិនយកទៀតណា អ៊ំ
គេ មិនឃើញយកទៀត
ណែ
អឺ
ថ្លៃ500ហើយគេមិនឃើញយក
អ
សូម លោកជំទាវជួយផង
ឺ ជួយ
ណា
ចាំមើល
ឯកឧត្តមមកក្រោយជួយទិញស្រូវខ្ញុំផងខ្ញុំយកលក់ឲ្យថ្លៃម៉ាស៊ីនស្រូវខ្ញុំធ្វើបាន100បេ។
ก็เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเรียกว่าตอนนี้ชาวนาเขมรเขาเจอศึกหนักกันเลยทีเดียว อย่างตายายนะคุณผู้ชมตกลงขายได้กิโลละ4 บาทก็ดีใจสิคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาข้าวเขมรตกมาไม่ถึง4 บาทแล้วค่ะ นอกจากชาวนาเขมรเนี่ยจะต้องยอมขูดเนื้อตัวเองขายข้าวด้วยราคาที่ต่ำมากแล้ว ยังมาเจอพ่อค้าเทนัดไม่มารับซื้อข้าว ปล่อยข้าวเน่าคากระสอบ เพราะว่าคงจะหุงกินเองเนี่ยมันก็ไม่ทันหรอก น่าจะเป็นเวรกรรมที่เขมรเคยทำเอาไว้มันเริ่มส่งผลแล้วค่ะ